สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำลิ้นชักเก็บเงินนะครับ ยี่ห้อ Maken รุ่น CM-410 นะครับ ขนาดความจุ 4 ช่องแบงค์ 8 ช่องเหรียญนะครับ 4 ช่องแบงค์ 8 ช่องเหรียญ ตัวขนาดของตัวเครื่องนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ ความกว้างอยู่ที่ 41 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความลึกอยู่ที่ 42 เซนติเมตรนะครับ ความสูงจากพื้นเลยคือ 10 เซนติเมตรนะครับผมวัสดุของตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากโลหะนะก็เป็นเหล็กแบบอย่างหนาเลยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน ส่วน cover ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวถาดด้านในเนี่ยเป็นพลาสติกแบบ ABS นะครับผมสำหรับช่องด้านในนะครับ จะเป็นแบบนี้นะก็ใส่แบงค์ไทยได้สบายๆนะครับ ช่องมีความกว้าง ได้หลวมๆเลยใส่เงินได้เยอะนะครับ แล้วก็ตัวช่องเหรียญของเขานะครับ จะมีเป็นแบบที่กั้นพลาสติกนะ ไอตัวช่องนี้สามารถถอดออกได้นะครับ สมมติว่าเราอยากจะปรับให้มันช่องไหนใหญ่ ใหญ่กว่าช่องอื่นนะครับ ก็ดึงออกมาเลย มันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตรงที่เราต้องการนะครับ หรือว่าจะไม่ใส่แบบนี้เลยก็ได้โล่งๆเลยนะครับ เวลาใส่ก็แค่ใส่ ให้มันตรงล็อกนะครับ แล้วกดลงไป แบบนี้นะครับ ปรับได้นะ ซื้อไปนะครับ จะได้กุญแจทั้งหมด2ดอกนะครับ ก็จะเป็นดอกสำรอง1ดอกนะ ก็เก็บไว้นะครับ ตัวกุญแจเขานะครับ จะมีการใช้งานทั้งหมด3 step นะครับ step แรกก็คือเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ แนวตั้งก็ดึงออกได้นะ การหมุนกุญแจเป็นแนวตั้งนะครับ จะสามารถเปิดลิ้นชักด้วยการกดผ่านการระบบขายหน้าร้านนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเปิดนะครับ อันนี้ผมสั่งพิมพ์ไปเสร็จนะครับปุ๊บมันก็จะเด้งอัตโนมัติแบบนี้ นะครับ แล้วก็ step ที่2นะครับ เป็นการหมุนเป็นแนวนอนนะฮะ แนวนอนแบบนี้นะครับ ก็ดึงออกกันเลย การหมุนเป็นแนวนอนคือการล็อกตายเลย เราจะไม่สามารถเปิดลิ้นชักได้เลยนะครับ อันนี้คือล็อกเลยปิดร้านนะ ล็อกแบบนี้ไว้ แล้วก็ step สุดท้ายนะครับ เป็นการหมุนเปิดด้วยมือนะครับ ก็คือใส่กุญแจไปแล้วหมุนไปทางซ้ายนะครับ ทางซ้าย ชึบแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นการเปิดด้วยมือนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้เอาไปใช้ต่อระบบอะไรเงี้ย ก็สามารถหมุนเปิดด้วยมือแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถยกถาดเหรียญออกมาได้แบบนี้นะครับ ถาดแบงก์ก็ออกได้เช่นกัน นี่ยกออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีช่องใส่สอดธนบัตรสอดเอกสารอยู่นะ เวลาสอดเข้าไปมันก็จะมาตกอยู่ข้างในนี้นะครับ ตัวล้อของเขาเป็นล้อแบบนี้ล้อพลาสติกนะครับ ล้อแบบนี้นะครับ และรุ่น CM-410 นะครับ จะพิเศษกว่ารุ่นปกติอื่นทั่วไปนะครับ ตรงเขามีเขาเรียกว่าเป็นแผ่นเหล็กยึดเสริมความแข็งแรงนะครับ อยู่ด้านในนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ อารมณ์เหมือนคานเหล็กอ่ะ เนี่ยมีมา2จุดนะครับ มีบริเวณด้านหน้าตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ที่เห็นเป็นเส้นๆนะรุ่นอื่นมันจะเรื่อยๆไปเลยมันจะไม่มีไอ้แผ่นเหล็กเนี่ยอันนี้มันมีแผ่นเหล็กมาให้นะครับก็มันก็ช่วยในเรื่องความแข็งแรงเวลาเราเอาของไปวางบนลิ้นชักนะวางบนลิ้นชักเช่นเราเอาเครื่อง POS มาวางแบบนี้นะครับบางเครื่องมันใหญ่มันหนักมากเนี่ยบางรุ่นนะมันก็จะแอ่นจะงอจะโค้งจะโก่งนะครับแต่สำหรับรุ่น CM-410 เนี่ยเขาบอกว่ารองรับได้มากกว่า50กิโลนะครับเอาของมาวาง คือมันมีไอ้แผ่นเหล็กนั่นแหละทำให้ลิ้นชักมันแข็งแรงขึ้นนะครับผม มาดูด้านใต้ครับด้านใต้เครื่องนะครับ ของรุ่น CM-410 นะครับก็จะมีตัวที่เรียกว่า Emergency Trigger อยู่นะครับอยู่ในนี้ เวลาจะเข้าไปใช้ต้องเอาไขควงนะครับไขน็อตออกก่อนนะครับ Emergency Trigger ก็เป็นแบบเป็นปุ่มเอาไว้เปิดลิ้นชักนะครับกรณีที่เราหาลิ้นชักไม่หากุญแจไม่เจอนะ แล้วแบบเดี๋ยวจะเปิดอย่างเงี้ยไม่ อึ๊บนี่ครับ นี่จะเป็นปุ่มแบบนี้นี่ ก็คือกดแล้วลิ้นชักมันจะเปิดนะครับนี่ แต่ประเด็นเลยนะครับคือลิ้นชักเราเนี่ยมันต้องอยู่ในตำแหน่งที่ หมุนเป็นแนวตั้งนะครับก็คือแบบที่เปิดจากโปรแกรมได้อะไรเงี้ย จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ล็อกตายนะเดี๋ยว ตอนนี้เราก็กดเปิดได้ ชึบเงี้ย กด แต่ถ้าเป็นอยู่ใน แบบล็อกตายนะคือหมุนนอนแนวนอนนะเวลาเปิดก็จะเป็นแบบนี้ เห็นมันจะติดล็อก นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ต RJ11 ของเขานะครับรุ่นนี้เป็นแบบถอดได้นะไม่ได้ fix อยู่กับตัว เนี่ยตรงเนี้ยถอดได้ นะครับเวลาใช้งานก็ต้องเอามาเสียบ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับหรือว่าเครื่อง POS ที่มันมีช่อง RJ11 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Maken CM-410 นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็น Heavy Duty อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับก็แนะนำเลยนะครับมันมีความ แข็งแรงแน่นอนนะดูแล้วมีแผ่นเสริมเหล็กด้วยนะใครสนใจครับก็ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH กันเลยนะครับโทร 025301613 นะครับหรือแอดไลน์ทาง Facebook มาคุยกันก่อนได้นะครับขอบคุณมากครับ